กรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางแห่งศรัทธา ศูนย์กลางแห่งพลัง หลากความเชื่อของคนเมือง ไหว้ศาลหลักเมือง เสริมหลักชัยชีวิต เป็นหลักมั่นก้าวข้ามปัญหาอุปสรรค ขอทวยเทพบันดาลที่วัดเทพมนเทียน ขอประทานความรักอันบริสุทธิ์และความผาสุกอันเป็นนิรันดร์ พระโพธิสัตว์กวนอิม เสริมมงคลที่มูลนิธิเทียนฟ้า ปัดเป่าโรคภัย เติมพลังใจให้เต็มเปี่ยม เตรียมก้าวสู่วันใหม่ด้วยความมั่นคง ออกเดินทางท่องเที่ยวเสริมพลังจิตวิญญาณกลางธานี ออกเดินทางสู่ความมั่นคงทั้งกายและใจ